กับสวัสดี FC ทุกคนนะครับ ผมก็ หลังจากที่ห่างหายฮานอยไปตั้งนานนะครับ ผมก็ ไม่ได้ลงให้ในช่อง YouTube นะครับผมFC ฮานอยหายหมดเลย <laughs> ก็ไปลงแค่ในกลุ่ม LINE นะครับผมนะ แต่กลุ่ม LINE ตอนนี้ ผมยังไม่เปิดรับเพิ่มนะครับ ก็ ยังติดทำงานประจำด้วยบางครั้งก็อาจจะไม่ว่างนะครับ ก็เลย ขอยังไม่รับเพิ่มสำหรับในกลุ่ม LINE นะครับผมใครที่อยู่ในกลุ่ม LINE ก็ยังอยู่เหมือนเดิมใครออกก็ไม่เป็นไรนะครับผมก็ไม่ได้รับเพิ่มจริงๆนะครับผม นะยังไม่อยากรับเพิ่ม เพราะว่า ตอนนี้ยัง หนักไปกับการทำงานอยู่นะครับ มีเวลาว่างก็จะลงให้ฮานอย เดี๋ยวจะลองชิมลางดูวันนี้นะครับว่า ฮานอยลงวันแรกให้หลังจากที่หยุดไปนะครับ ซีมาบอก <laughs> แต่ผมไม่ได้ห่างหายจากการคำนวณนะครับสำหรับฮานอยนะครับผมบอกไม่ได้ห่างหายแจ้งสมาชิกทุกท่านว่าไม่ได้ห่างหายก็มีลง ในกลุ่มไลน์แค่นั้นเองนะครับ ก็ลงเป็นรอบๆให้นะในกลุ่มไลน์ผมลงเป็นรอบๆให้ก็คือเจาะเป็นรอบให้นะครับผม ทั้งกลุ่ม YouTube วันนี้ผมจะ ลงเป็นรวมไว้ก่อนนะครับ ยังไม่ได้แยก แต่ถ้าใคร อยากได้แบบแยกลองเม้นมานะครับ ว่าอยากได้แบบแยก นอยแต่ละนอยนะครับ แต่ วันนี้ผมจะลงเป็นรวมให้แล้วก็จะเน้นพิเศษให้ว่ารอบไหน น่าจะมาอะไรนะครับผมวันนี้ฮานอยวันที่8นะครับวันอาทิตย์ เด่นวันนี้นะครับวันพระด้วยนะครับเขาจะเด่นไปที่ 8 กับ 9 นะครับสายเหนื่อยนะครับผมให้8กับ9นะครับ8กับ9ฮานอยนะก็จะมีอะไรบ้าง ถ้า8นะครับ 82 83 84 85 92นะครับ ลองขยายเพิ่มอีกนิดนึงนะ นี่ไง นะครับให้ใหญ่ขึ้น85 92 93 94 95แล้วก็89นะครับ จับตัวมันเองด้วยให้9ชุดวันนี้ ขออนุญาตลงฮานอย9ชุดนะครับส่วน3ตัววันนี้นะครับ วาง3ตัวไปที่วาง3ตัวให้เผื่อใครชอบนะครับ นะขออนุญาตลง3ตัวให้นะครับ 3ตัวผมวางไปที่8 9 2นะครับ8 9 2แล้วก็อีกชุดหนึ่งไหมเอา2ไหม2ชุดไหม8 9 2เอาลองเอาเม็ดเดียวไปก่อนเนาะลองไปชิมลางดูก่อนนะครับ8 9 2ส่วนตัวเน้น อันนี้คือคัดมาจาก ตัวเด่นของ หลายๆรอบนะครับเน้นอะไรเป็นพิเศษ8กับ9มีสิทธิ์มารอบไหนมากที่สุดนะครับ8กับ9 8กับ9มีสิทธิ์มาได้ โอ้โหมีสิทธิ์ลุ้นตั้งแต่เฉพาะกิจ กาชาด พิเศษ ปกติ นะวันนี้ ลุ้นหลายรอบอยู่นะ8กับ9อ่ะถ้าประกบกับตัวอื่นนะ แต่8กับ9เขาเด่นรอบไหนเป็นพิเศษ8กับ9เขาจะเด่นที่ นี่นะ เน้นอะไรเป็นพิเศษ เน้นพิเศษ กับ ปกตินะครับเน้น2รอบนี้เป็นพิเศษ นะครับเน้นพิเศษปกติ นะครับ เน้นที่พิเศษ ปกติอันนี้คือชุดเน้นนะครับเน้นพิเศษกับปกติ รองไว้ที่ กาชาดนะครับรองไว้ที่กาชาดถ้าใครชอบกาชาดนะครับ นะจับรวมกับกาชาดได้ ด้วยเพราะว่ากาชาดมันจะเด่นที่2กับ3นะครับ กาชาดนี่จะเด่นที่2กับ3จับประกบคู่กับ8 9ได้อยู่นะครับจับคู่กับ9ก็ได้นะครับ แต่ผมจะเน้นเป็นพิเศษที่รอบ พิเศษกับปกติ2รอบนี้นะครับ2รอบนี้ สายเหนื่อย8 9รอดครับ 8 9โอเคนะครับอันนี้คือเจาะ เด่นพิเศษที่พิเศษกับปกติน่าจะ รอดตัวนะครับวันนี้ขออนุญาตเจาะแบบรวมๆนิดนึงแต่ว่ารวมที่เด่นอ่ะ ขอให้คัดเด่นถูกก็แล้วกันนะแต่ถ้าผมเจาะเป็นรอบอ่ะผมจะเจาะ รอบละ 7-8 ตัวนะอย่างเช่น กาชาดผมก็เจาะ 7-8 ตัวหรือไม่ก็ พิเศษผมจะเจาะให้ 7-8 ตัวซึ่งจะไม่ค่อยพลาดเท่าไหร่นะถ้าเจาะอยู่ประมาณนี้อันนี้คือจับรวมแต่ละรอบมาก็เป็น9ชุดนะครับ9ชุดพิเศษนะครับก็ให้ไป ที่ เด่นพิเศษปกตินี่2รอบนี้เป็นรอบที่หลายๆคนจับตามองนะครับก็ วางเด่นไปที่892 892เป็น3ตัวเม็ดเดียวนะครับไม่แน่อาจจะเป็น289 892 89มีสิทธิ์มาคู่กันด้วยนะครับ89ถามว่าเด่นอะไรเป็นพิเศษในนี้ เด่นหมดทุกตัวเลย <laughs> พอคัดมาจากรอบพิเศษนะ ผมคัดมาจากรอบพิเศษนะมันก็ รอบพิเศษแล้วก็รอบกาชาดมาผสมอีกนิดนึงอ่ะ แล้วก็รอบ ปกอ่ะ ใช่ นะถามแล้วว่าเด่นยังไงมันเด่นมากเด่นเกือบทุกตัวเลยเด่นแบบสวยงามนะครับ92 82นะครับก็โอเคนะครับ นะก็อยู่ประมาณนี้92 82 89 9อะไรอีกเดี๋ยวนะผมลองดูอีกที82ก็โอเคละ VIP ได้ไหมพอได้อยู่นิดนึง VIP นะครับ กาชาติ28อ่ะจับ ชุดนี้ไปด้วย38 39นะครับผม พิเศษปกติเดี๋ยวนะปกติ93 83 82 83 92 93 89นะครับอยู่ประมาณนี้นะครับผมจะเน้นให้2รอบพิเศษกับปกติเนี่ยเด่นที่สุดก็คือ2รอบนี้ เน้นพิเศษที่2รอบนี้นะครับ นะเน้นที่ปกติกับ VIP เป็นพิเศษนะครับ ปกติกับพิเศษนะครับ2รอบนี้เน้นน่าจะมาได้นะครับสายเหนื่อยรอดแน่นอนนะครับนะ นี่เน้น2รอบลองที่กาชาดเผื่อใครชอบนะครับ VIP ได้ไหมพอได้นะครับผม อ่ะวันนี้8กับ9จัดไป 8x 9x ชิมลางวันแรกนะครับฮานอย8 12 6 7ถามว่าฮานอยอะไรก็นี่ไงตามที่เน้นให้ตรงนี้แหละ <laughs> นี่เล่นรอบไรเป็นพิเศษกับพิเศษกับปกติเนี่ย2รอบนี้เด่น ว่ามันเด่นตรงกันที่89ก็เลยจับ2รอบนี้มาแมทกันเลยนะหลายคนชอบพิเศษกับปกติผมเลยจับแมทเลยสองรอบเนี่ย นะมันเด่นคู่กันนะครับนะ อ่ะโชคดีทุกคนนะครับสำหรับฮานอย ปล่อยวันแรกวันนี้ขอให้แตก3ตัวด้วยนะ <laughs> อย่างน้อยสายวิ่งอย่าทำเสียหน้านะครับวันแรกนะครับผมก็โชคดีทุกคนนะครับสำหรับฮานอยอ่ะ ขอบคุณมากนะครับ